เวียนวนแหวกว่ายเวิ้งวังวน เวียนเกิดเวียนตายจนเหนื่อยล้า พอทีโลกร้อนรน แรงกิเลส ดับภพดับชาติหน้า เวียนวนแหวกว่ายเวิ้งวังวน เวียนเกิดเวียนตายจนเหนื่อยล้า พอทีโลกร้อนรน แรงกิเลส ดับภพดับชาติหน้า เวียนวนแหวกว่ายเวิ้งวังวน เวียนเกิดเวียนตายจนเหนื่อยล้า พอทีโลกร้อนรน แรงกิเลส ดับภพดับชาติหน้า เวียนวนแหวกว่ายเวิ้งวังวน เวียนเกิดเวียนตายจนเหนื่อยล้า พอทีโลกร้อนรน แรงกิเลส ดับภพดับชาติหน้า